สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราจะมาเชื่อมกล้วยน้ำว้ากันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็มาดูวิธีการเลือกกล้วยก่อนนะคะ กล้วยที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ หวีละประมาณ 14 ลูก วิธีการเลือกของเราก็คือว่าเลือกหวีละ 12-14 ลูกนะคะกำลังสวยนะคะ แล้วก็ ลูกก็ ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากกลางๆนะคะ แล้วก็อวบอ้วน ค่ะ ตอนนี้ก็มาดูวิธีการทำค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็ปอกกล้วยนะคะ ปอกกล้วย เราจะผ่าเป็น2ชิ้นนะคะ 1ลูกผ่าเป็น2ชิ้นตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็แช่น้ำปูนใสนะคะ เราใช้ปูนแดงนะคะ แช่น้ำปูนใสอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณ10นาทีนะคะ จากนั้นเราก็ไปคายน้ำค่ะ คลายน้ำปูนออกนะคะ ใส่ในน้ำเปล่านะคะ ประมาณ5นาทีนะคะ แช่ไว้อย่างเงี้ยนะคะ 5 นาทีโดยประมาณนะคะ เพื่อคายปูนออก ปูนนี้ก็จะไปรัดเนื้อกล้วยค่ะ ไม่ให้เละนะคะ พอได้ 5 นาทีแล้วเราก็ ใส่กระชอนค่ะ ตักใส่กระชอนเพื่อให้น้ำตกลงไปข้างล่าง แล้วก็ให้ลูกกล้วยเนี่ยแห้ง นะคะ วันนี้กล้วยของเราสวยนะคะ ไส้แดงดีนะคะ ไส้เหลืองค่ะ เหลืองแดงค่ะ เป็นกล้วยจัดนะคะ จากนั้นเราก็เปิดไฟค่ะ น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นี้นะคะ เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าว 300 กรัม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนี่นะคะ 500 กรัมค่ะ นะคะ เวลาเคี่ยวแล้วเนี่ย น้ำมะพร้าวกับ น้ำตาลเนี่ยเวลาเข้ากันนะคะ จะหอมนะคะ แล้วก็ทำให้สีเนี่ยเวลาเราเชื่อมเนี่ยจะทำให้กล้วยของเราสีสวยนะคะ แดงนะคะ พอน้ำตาลเดือดแล้วนะคะ เราก็เอากล้วยเนี่ยค่ะใส่ลงไป นะคะ แล้วก็เปิดไฟกลางค่ะ ให้เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ นุ่มๆ นวลๆ เคี่ยวไป ประมาณสัก 15 นาทีนะคะ ถึง 20 นาทีประมาณนั้นนะคะ ใช้ไฟอ่อนมากเพื่อที่จะให้เขา กล้วยนั้นน่ะ ค่อยๆดูดซึมซับของน้ำตาลเนี่ยเข้าไปอยู่ในเนื้อกล้วยนะคะ แล้วก็เวลากินก็จะหนึบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการจัดเลยค่ะ ถ้าน้ำตาลมันน้อยไปเราก็อาจจะเติมน้ำตาลก็ได้อีกนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดสักพักหนึ่งก่อน ตอนนี้ขอขยับที่นะคะ ขอใช้พื้นที่นะคะ ใช้พื้นที่ที่จะจัดเรียงนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูว่า ดูในกระทะเล็กนี้นะคะ ในกระทะเล็กนี้ ในกระทะเล็กนี้ก็จะเป็นกล้วยที่เราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ น้ำตาลเนี่ย จะต้องท่วมกล้วย ลูกกล้วยจะต้องลอยนะคะ แล้วก็ให้เหนียวประมาณนี้ ดูนะคะ เหนียวประมาณนี้ค่ะ เวลายื่นไป นะคะ อย่าให้เหนียวหนึบมากจนเกินไป จะหวานมากนะคะ นะคะ น้ำตาลก็มีลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราใช้มือเนี่ยแตะๆมันก็จะหนึบๆนะคะ วิธีการดูนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการจัดเรียงนะคะ เวลาเราสุกขึ้นมาเนี่ย เราควรจะมาแช่ น้ำตาลเนี่ยนะคะ แช่ในน้ำตาลเนี่ยให้ลูกกล้วยเขาอิ่มน้ำตาลนะคะ แล้วก็ลูกกล้วยของเราจะสวยค่ะ แล้วก็แบบว่าไม่เหี่ยวอะค่ะ มันจะเต่งตึง แล้วก็ดูน่ากินนะคะ ตอนนี้ดูในกระทะที่ตั้งอยู่นี้นะคะ ตอนนี้กล้วยก็เดือดแล้วนะคะ ก็เริ่มเดือดแล้ว ถ้าเราเห็นว่าน้ำตาลน้อยไปนี่นะคะ เราก็อาจจะเติมน้ำตาลได้อีกนิดหน่อย เพื่อให้ลูกกล้วยลอย การที่เราใส่น้ำตาลเยอะเนี่ยนะคะ ให้ลูกกล้วยลอยเนี่ย เนื้อกล้วยจะได้ไม่นูอะค่ะนะคะ เนื้อกล้วยหรือลูกกล้วยเนี่ยก็จะสวยนะคะ เราสามารถจะเติมได้อีกค่ะ ค่ะ วันนี้ในกระทะนี้เราใช้น้ำตาล 500 กรัมนะคะ ถ้าจะมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ได้ ขอให้อย่าเบียดกันนะคะ อย่าให้กล้วยเบียดกัน แล้วก็กล้วยจะสวยเวลาทำมานะคะ ตอนนี้เราก็มาดูว่า เวลาเราจัดเรียงนะคะ เห็นไหมคะ เวลาแช่ไปแล้วกล้วยเขาจะอิ่มค่ะ จัดเรียง แล้วก็คว่ำค่ะ ท่านละสัก3ชิ้นก็คงจะเพียงพอนะคะ นะคะ อย่างนี้นะคะ 3 ชิ้น 3 หรือ 4 ก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็เล็กค่ะ อันนี้เป็นจานเล็ก บางท่านก็ชอบน้อยนะคะ แต่บางท่านก็ชอบมาก จานเล็กอาจจะสัก2นะคะ กำลังสวยค่ะ ต่อไปจานใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้ก็อาจจะสัก4ชิ้น เราเชื่อมกล้วยลักษณะอย่างนี้นะคะ กล้วยเราจะไม่ค่อยหวาน หวานกำลังพอเหมาะค่ะ ไม่หวานมาก แต่กล้วยเราจะหนึบหนึบนะคะ อันนี้ไปอยู่ก้นกระทะมันเลยมีรอยหน่อยนึง นะคะ อันนี้อาจจะจัด4ก็ได้ นะคะ ซ้อนไป หรือจัด5ก็ได้ อย่างนี้นะคะ แล้วเวลาเราจะ เสิร์ฟเราก็เติมน้ำตาลสักนิดหนึ่งเพื่อให้เกิดความเงางามที่กล้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเพิ่มอีกอันหนึ่งก็ได้ค่ะ นะคะ เติมน้ำตาลนิดนึงค่ะ เพื่อความสวยงาม เวลาเราจะกินเราก็ทำเป็น2คำนะคะ หรือท่านแบบว่าปากเล็ก หรือปากใหญ่ก็ตามแต่ปรารถนานะคะ ตอนนี้ดูนะคะ เราหรี่ไฟอีกสักนิดนึงนะคะ กล้วยของเราก็เดือดท่วมแล้วนะคะ เวลากล้วยเดือดเนี่ยนะคะ เราก็คอยกลับกล้วยบ้างค่ะ นะคะ น้ำตาลท่วมลูกกล้วยเนี่ยอย่างเงี้ย เวลาสุกแล้วจะสวยค่ะ นะคะ วันนี้กล้วยสวยงามนะคะ ลูกไม่นงแล้วก็ไส้แดงดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเรียงนะคะ จัดที่หน่อย เดี๋ยวถ้าน้ำตาลน้อยเราก็สามารถเติมได้อีกนะคะ วางให้สวยงาม กล้วยของเรานะคะ จะสูงไปไหมฝูงสูงกับกระทะขอเอา นี่ออกก่อนค่ะ วันนี้นะคะ กล้วยของเราก็สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยเชื่อมนะคะ กล้วยน้ำว้าเชื่อม เวลาเราจะเสิร์ฟเราก็มีส้อมเล็กๆน่ารักอันหนึ่งนะคะ ใส่ไปนะคะ เดี๋ยวในกระทะนี้เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปจนกว่าจะเหนียวนะคะ เวลาเราเชื่อมไปเนี่ยนะคะ เวลากำกับประมาณ 15 นาทีนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้วิธีแตะว่าถ้าน้ำตาลหนึบๆก็โอเคนะคะ อีกประการหนึ่งก็ดูเนื้อกล้วยด้วยค่ะ นะคะ มี2วิธีนะคะ เวลาดูกล้วยนะคะ 1 ดูน้ำตาลนะคะ 2 เวลานะคะ เวลาเป็นตัวกำกับนะคะ กว้างๆ แล้วก็ดูด้วย เพราะกล้วยก็จะลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ ตอนนี้กล้วยของเราก็สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์แชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ